สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและใช้งาน Solar Light โคมไฟโซล่าเซลล์ทรงกลมครับ อันดับแรกนะครับ เปิดกล่องมาครับ จะพบกับอุปกรณ์ดังนี้นะครับ นั่นคือโคมไฟ แผงโซล่าเซลล์ครับ รีโมทคอนโทรลและชุดน็อตอุปกรณ์ติดตั้งครับ จุดแรกนะครับในการเชื่อมต่อคือการนำเอาสายไฟของโคมไฟ และสายของแผงโซลาร์เซลล์นะครับทำการเชื่อมต่อกัน สังเกตตรงขั้วทองเหลืองนะครับให้ลงล็อกแล้วก็หมุนล็อกปิดจุกแบบนี้ เพื่อป้องกันน้ำเข้าครับ ในระหว่างการชาร์จนะครับไฟจะขึ้นสีแดงแบบนี้ สำหรับรีโมทคอนโทรลครับกด on เพื่อทำการเปิดไฟ แล้วก็กด off นะครับเพื่อทำการปิดไฟนะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้เราจะเปลี่ยนสีไฟนะครับเรากดปุ่มบวกเพื่อเป็น cool light จะเป็นไฟสีนี้สีขาวนะครับถ้าเกิดเป็นปุ่มลบจะเป็น warm light เป็นไฟออกสีส้มๆ ต่อมานะครับก็คือการกดปุ่มตัว M นะครับนั่นคือการใช้ไฟ สอง สี แล้วก็สำหรับปุ่ม auto นะครับเลือกเป็นโหมด auto นะครับเพื่อที่จะใช้งานสำหรับตอนกลางคืนนะครับเมื่อมีแสงพระอาทิตย์ตกมายังบนแผงตัวไฟจะดับลง แต่เมื่อไหร่ที่แผงไม่ได้รับพลังงานนะครับตัวโคมไฟจะติดขึ้นเองนั่นเองครับและสำหรับการกดปุ่มขึ้นแล้วก็ปุ่มลงนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มแสงแล้วก็ลดแสงนั่นเองครับรวมถึงปุ่ม สาม เอช ห้า เอช และ แปด เอช นะครับจะเป็นการตั้งเวลาชั่วโมงให้โคมไฟติดนั่นเองครับ สำหรับการติดตั้งนะครับการใช้งานข้อแนะนำก็คือทำการติดแบบคว่ำหน้าลงนะครับเพื่อเป็นการป้องกันน้ำเข้าตรงบริเวณหน้าโคม หรือถ้าเกิดต้องการติดแบบแนวตั้งนะครับต้องระวังน้ำจะเข้าด้านหน้าโคมสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งการติดในลักษณะที่ถูกต้องจะยืดอายุการใช้งานให้ยาวยิ่งขึ้นครับ